รถเลยเนาะ
เต็มรถเลย บรรยากาศมันนี่สุดๆร้อน
บ่มีนะปิวบ่
ๆมาส่งทางกันหลายคนดีบัดนี้เนาะ
ข่อยสิไปหน้าได้ข่อยบ่ได้มาชง
โอ้ย
เจอชื่อ
มาเจอชื่อเนาะ
แต่ว่านำมาส่งอยู่เนาะ
เรียกว่านำมาส่งสำหรับ
กำลังดีใจเนาะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางเซกองเด้อพี่น้องเด้อเนาะหาพบพ่อกันเนาะ คุณทางไอ้บุญเฮา โพดโพเนาะทางไอ้บุญพี่น้องเอ้ยทางนั้น ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะคือทางเฮาเองก็สิพากันเดินทางเนาะเอาเอาเครื่องเอาของ ไปแจกทางพี่น้องทางเซกองพี่น้องเอ้ยทางบ่าวชาลี
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีเนาะ
พี่น้อง
ทีมงานใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยทำได้ของตัวเด้อพี่น้องเด้อ
โดยอันนี้คือนางเอกบ่อ่าสบายดี
สบายดี
อ่า
สบายดีนะลูก พี่พี่พี่สบายดี
อ่ามีพยานหักน้ำแน่อีกเนาะ อ่า เออโจนั่นแหละมื้อนี้ก็สิพากันเดินทางไปทางบ้านหยังก็
บ้านดอนจันทน์
บ้านดอนจัน
บ้านดอนจัน
เมืองละมาม
เมืองละมาม
เมืองละ
ละมาม
เมืองละมาม
เมืองละมาม
ละมาม
แม่น
แขวง
แขวงเซกอง
แขวงเซกอง
โอ้
โอ้เซกองนี่เป็นแขวงเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
แม่
เนาะก็บ่เคยไปจักเทื่อ <laughs> เคยไปบ่ทั้งปู่กับย่า
เคยไปไปจะปู
เคยไปแต่ปู่
จะเทื่อ
บ่ไปนำบ่มื้อนี้
บ่ ไป
<laughs> เกี่ยวข้าวติ
เกี่ยวเขาแล้ว
โอ้ โดยโดย เอาพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่า ไปนำกันบ่
เออเมื่อบ้านดิ
<laughs> เมื่อบ้านอืมโอเคพี่น้องเอ้ย
ของหลายกันเนาะ
ผมเตรียมรถเลย <laughs> เอาพี่น้อง กาถือประสบพอดีเลยพี่น้องเอ้ยทางอนนา อนนาเชกองเนาะ กะอยู่พุ่นกะถือว่ามีครอบครัวคือกันเนาะเป็นชนบทบ่
แม่น
อืมก็มีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าเออให้ไปทางนั้นนำแน่หั้นนะ ก็เลยถือเอาโอกาสนี้เอาของ ที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเนาะเอาไปแจกเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทั้งสี่กองเนาะ
พี่น้องทางเซกองตะกี้ว่าสิขึ้นไปทางเซโปนแล้วก็เอาว่า อันน่ะโอกาสหน้าว่าซั่นโอกาสนี้เอาอันน่ะ
คุณพ่อมาคุณลูก
อยู่ที่ อ่าเซกองก่อน
มีเรื่องบ่เนี่ย
เอ้า
มาในฮอดไสว่าซั่น
โหบ่ได้ได้ข่อยยังบ่ได้นะบอกเมียข่อยเนาะ
ให้มาจุ๊บมา
เอาสบายดีสบายดี เอาสบายดี อืม
ยังบ่ทันได้มา
สิไปได้ได
ไปแล้ว
ไปไปเด้อ คนแรกบัดนี้ก็ได้เนาะยังสิอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเบิ่งว่าเฮาสิจักมื้อก็เราเบิ่งเราชมไปเนาะ
โดย
อ่าเห็นได้เป็นจังไดปวดอยากไปนำอยู่บ่
อยากไปนำอยู่
<laughs> อ่าโอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวได้รถใหญ่คือเพิ่นก่อนนี่มันเต็มมันนี่
เต็มแล้วบ่
มันเต็มแล้วโอ้หาหกคนแล้วพุ่น อืม พุ่นได้ซะเนาะเดี๋ยวสินำของอันน่ะนำรถนี่แหละเอาไปแจกทางพี่ทางน้องอยู่ทางเซกอง แขวงเซกอง และรอเบิ่งรอชมเด้อ
โอเค
โอเค โอเค
ไปเมื่อทุกทุกคนเด้อ
โดยโดย <laughs> อ่าไปไปใส่ไปเนาะ เอา คือสีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
รถเลยเนาะ
เต็มรถเลย บรรยากาศมันนี่สุดๆร้อนๆ มาส่งทางกันหลายคนดีบัดนี้เนาะ
ไปหน้าได้ขอมาชม
โอ้ย มาเจอชื่อเนาะ คือเดียววันนั้นมาส่งสำหรับอ่ากำลังดีใจ บาล็อก เล่ เล่จะจ้าลงมิดแล้ว อ่า ไปแล้วบ่ ไปไปไปโอเคโอเคเอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเด้อเบิร์ดสุขุทุกคน เดินทางก่อนเดินทางก่อนนะ บาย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  โอ้ยเนาะ ไปไปโอเคเด้ออ่าโอเคโอเคไปก่อนไปก่อนนะ อ่าพี่น้องเอ้ยเต็มรถอาญะเลยเนาะ ถือว่าสุดๆเนาะพอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่จิตเองสินั่งทางไหนเองบัดนี้ก็ได้ อ่า เอาถุงมาให้เลยเด้อเอาถุงอ่าเอาถุงมาเลย อืม ถุงกับอันนาเห็นบ่หมวกเอามาเด้อ อืม โอเคเอาหมวกมาเลย เห็นป่ะน้ำพร้อม <laughs> อ่าเจอ คืออืมแม่นแม่นโอเคได้ละ เอาพี่น้องเอ้ยคือสี ประมาณนี้แหละ อืมไปเด้อ อืม อืม เอา อึบ ทาง แขวงเซกงได้บ่เสียเนาะ
อย่างที่กอง
แขวงเซกง เมืองเมืองเมืองดะนาม
เมืองละมา
เมืองดะมาม
อ๋อ
ก่อนสิเขาเมืองละมามฮากาผ่านเมืองท่าแต้งก่อน
โอ้บ่
โอ้พอเตนะคอยเห็นจะได้บ่จิต
เห็นบ่
สบายดี
เนาะสบายดีเนาะ
คอยเห็นนั่น อันนั้น
นำไป
โอ้น้ำยังบ่ได้แกะได้
บ่ยังอยู่
นี่โอเคได้เอาไว้หันไหนก็ได้เอาไว้เอาไว้กิน
อืม อ่าถือว่า
ประตูทางไหนเนาะ
เติบหนึ่งพี่น้องเอ้ยประตูทางบ่จิตบ่
อ๋อทางทาง
อืม
โอเค
โดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทางผู้ใดไปรับบ่ค้ำเพิ่นพี่น้องมานี่ก็ได้ เดินทางแมน เดินทางกันไปก็คือว่าเนาะอ่าทางทีมงานเฮา อ่ามีบ่าวแสนบ่าวจิตบ่าวคำ อ่าบ่าวชาดีแล้วก็นางเอกชื่อว่าจังไดนี่
ซื้อด้า
ดา
โดย
อ๋อ ข้าวนี่ดิ
ไอ้ท่านว่า
ข้าวท่านว่า
อันว่า
<laughs> พอดีถือโอกาสนี่เมื่อบ้านเลยแต่ว่า พาพาไปในเด้อทางนั้นเด้อ <laughs> จะเป็นจังไดก็ได้
บ่ได้ฮู้ทางว่า
ยังหูทางเลยเนาะ
เจ้าบ้านเพิ่นเนาะ
เอ้ยในนั้นไหนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานั่นแหละก็มีแต่ว่าเบิ่งส้มกันไปพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าส่วนทางเบา
ปิดท้ายนี่ก็มีเออมันก็ง่ายแล้วบัดนี้
ส่วนทางเบาต้าก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยบอกอยู่เนาะหาแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยบ้างพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นและโอกาสหน้าพาใหม่ว่าซั่นเพิ่นมาได้ไปนำก็ได้ อืมเฮาก็
ในเนาะ
แม่นโอกาสหน้าโอกาสในพลาดหลายเทื่ออยู่ได้ล่ะบ่ต้า
อะไร
อ่าพลาดหลายครั้งหลายคราวได้ได้บ่ต้าเอ้ยเนาะเจ้านี่ก็ได้ เอามีแต่ว่า
ไปรอบนี้จะได้เห็นลายกูเก่าแล้ว
แม่น ปักชีกับ
มานี่ก็จะได้แวะเบิดเลยนี่
แม่น
อ่า <coughs> มานี่จะได้แวะอ้ายอีกจังจ๊ะ
อืมนั่นน่ะได้มาแล้วอืม มีอ่า อ่าทางฝั่งไทยเนาะปักเซ ปักเซกับผ้า อ่าฝั่งไทยกับผ้า <laughs> พลาดหลายครั้งหลายคราว เอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
เห็นอยู่เห็นยูทูบเบอร์เพิ่นไปถ่ายเป็นเป็นอันว่า
แม่น
ที่เพิ่นถ่ายตลาดตะลี่แถวยังบ่บ้านยังก็ แตงแตงนี่นะ
ท่าแตงบ่
ท่าแตงบ่
ถ้าแต่งเป็นได้นั่น
อ๋อมันกับบรรยากาศแบบ
ชนบทบ่
ชนบทเด้
แม่นแบบเอาแบบง่ายๆคือแบบว่า คือเฮานี่อยู่แถวนี้เนาะแล้วเฮาไปอยู่พุ่นแบบว่ามันเป็นชนบทบัดเฮาบัดตื่นหูตื่นตาเนาะบัดทั้งเพิ่นชนบทขึ้นมาในเมืองบัดอ่าเห็นก็แปลกหูแปลกตาอีกหันนะ
อยากพ่อในเมือง
อ่าเนาะ
คือคนทางนอกคนอยากพ่อในเมือง
แม่นโพดโพโลคืนซานดันเป็นขึ้นหลายแท้ว่าสิขึ้นแนวนี้แหละ อืม ไปก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้เนาะหาผมยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
เออเห็นนะเรื่องเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ยันมันยากหลายอย่างในแนวเลย แต่กะคันว่ามีก็ไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ่อเฮ็ดจะได้งานพี่น้องเอ้ย อ่าต้องลุยเนาะ มีแต่สิ่งที่สำคัญนะพี่น้องเด้อเนาะหา เป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะ ระวังเมาได้เนาะอ่านุ่นนี่ คือว่าเนาะ อ่ายังบ่ติดบ่เดี๋ยวนี้
ไอ้อนุนแล้วยังบ่สิ้น
ยังบ่ยังบ่ได้ยังพอขี่ได้อยู่
<laughs> พอขี่ได้เนาะแต่จะเป็น
อ่า
เออ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยปุ้ยของก็ได้เนาะพุ่น
เต็ม
เต็มเนาะ
หลังรถเนาะพี่น้องเนาะ
เต็มหลังรถเลย
นั่นแหละเอาอย่างคำว่าคำว่าบ่มีไปซี่ก็บ่บ่ได้ไปอะไรบ่จิได้
แม่นแม่นแม่นพอดีว่า
มันจังหวะพอดีเลย
จังหวะเนาะ
อ่าตอนแรกว่าสิไปเซโปนพูนว่ะ
พอหูทางแน่ติ
อ่าว่าจะไปเซโปนแต่บัดนี้พอดีว่าเพิ่นบัด อ่า ทางน้องบ่าวสาดีเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิเพิ่นสิมาบ้านน่ะนะก็เลยคิดใหม่ว่า
อืม
เฮาก็มีเครื่องแล้วก็ เครื่องที่ว่าเฮาสิเอาไปก็ก็บ่ได้มีเป้าหมายว่า
ผู้นั้นผู้นี้ติ
อ่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เจาะจงว่าเออผู้นั้นผู้นี้อะนะแต่เฮาเอาไปแจกทางใดก็ได้อะนะวันนี้ก็เลยโทรบอกแม่เพิ่นก็ว่าทางใดแล้วก็มันก็ทางเทโปนน่ะ
อืม แล้วแต่ลูกๆเนาะ
ก็ขึ้นไปแจกหลายแล้ว
อืม
คือว่าจันทร์มันสิขึ้นไปอีกอ่ะ
เจโปนอีกเนาะ
อ่าเซโปนคือกันบัดนี้นะไปแจกหลายแล้ว เอฟ ซี บางทางก็คอมเมนต์มาว่า
เปลี่ยนทิศทาง
เปลี่ยนอ่าแจกบ่ถึกบ่ถึกจุดแล้วว่าซั่นอ่าเปลี่ยนเส้นทางนำแน่นะ
อืม มาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs> ก็เลย ตัดสินใจเรื่องไงเนาะไป
มา
เอาเครื่องไปแจกแล้วก็ไปส่งเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
อื ม โดยโดย
อย่างนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือได้ยินข่าวว่าทางพุ่นนี่เวลาเฮาอาบน้ำอาบในนี่เฮาลงไปอาบอยู่เซบ่บ่ซาดี เดี๋ยวนี้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
มันก็เป็นบางเทื่อ
เป็นบางครอบครัวบ่
แม่น
แม่น
โอ
เป็นบาง
เป็นบางครอบครัว
้ อยู่จังว่าแบบ
ส่วนใหญ่เพิ่นสิอาบน้ำเจาะเลย้
โอ
โดย
เป็นว่าเจาะบ่ได้ว่าซั่นน่ะนะ <laughs> อ่า
แม่น
เคยเคยได้ยินแต่ใดมาพี่น้องแต่แต่กี้พุ่นแหละนะ
แม่นอะไรอาบน้ำสิ
อืม
อืม
อาบน้ำเซ บางเทื่อบางทีก็เอาน้ำเซมาใส่ในนั่นในนี่
แม่น
เพื่อชีวิตทางไว้เฮาก็บ่ง่ายๆเนาะ
<laughs> อ่า
<coughs> พักนี้ดิ
บ่าวชาดี บ่าวชาดีอุทุมพร
เนี่ยเพิ่นนี่แหละสิพาไปบุกทางพุ่นแล้วนี่
แม่น เนาะให้ทางคณะเพิ่นเอง
เออผู้เพิ่นฮู้แล้วเนาะดินเพิ่นเนาะ
แม่น
เออ
ตะกี้เฮ็ดหยังซะ อยู่ไสตะกี้น่ะ ที่ผ่านมานี่มาแต่ไทยบ่
มาแต่ไทย
โอ
มาแต่ไทย
้ เฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
แม่น
เฮ็ดงานอยู่ไทยแหละบัดนี้ก็ กลับมาบ้านยังสิลงอีกอยู่บ่บ่าวชาดี
มาเยี่ยมบ้าน
อ๋อบ่ได้ลงแล้วล่ะ
เออ <laughs> เบิ่งก่อนติ
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่งสถานการณ์ไปก่อน
เบิ่งสถานการณ์
เดี๋ยวว่าพี่พ่อพ่อพี่น้องสิมีสภาพสะพานบุญให้ก็สิได้ไปงานให้นะพี่น้อง
เออคือคือมานี่คือว่าตั้งใจมารับหน้าที่อยากอยากมารับหน้าที่แม่นบ่โอ้
สะพานบุญพี่น้อง ให้พี่น้องเนาะ
อืมเอาก็มี สมาชิกใหม่อีกเด้อเด้อพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าถ้า เอฟ ซีติดตามเบิ่งในคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
นั่นแหละทางเฮาเองก็ได้ พุ่น ปาเด้อ
แม่นมาแล้วสิไกลก็เฮาก่อนอีกเด้
ไกลแล้ว
เด้แต่ว่า
บ่ไกลดอก
<coughs> ยังบ่โอ้ยบ่นอใช้อยู่แหละ
อืม
โอ้ย
เออ
ว่าในวิทางนี่
ไปก่อนแล้วที
เออ โอ้ดีเลย
ทางบ้านเฮาน่ะตลอดแนวเลยพี่น้องเอ้ยตลอดทางเลย เพื่อนเพื่อน อืม
เออ
นั่นสาวเปิดใจเพิ่นน่ะนะ อ่าบีบแต่สิอีกเอ้ย บ่เซ็นกับไปเซลนะแม่ผู้สาวเชียว
คุณอ่ะเซลฟี่ไปน้ำอีก
เอ้ย เนาะ ไปแล้วแม่นนท์เนาะ
ให้อัน ภรรยาเจ้าเลยจ้ะ
ภรรยาข่อยบ่ ผู้สาวข่อยน่ะบ่
สาวเจ้า
อ่า
ความดัง
มาหลังเพิ่น
ขนาดว่าเอาออกมาแล้วก่อนเพิ่นยังบ่ทันฮอดใจอยู่เลย
แม่น เพราะว่า เราบัด คือเว้าแน่แหละ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเราคือใหญ่แท้ว่าซั่นนะ
นี่มาดู
อย่าครึ่งรถบ่เพ่เออมาแล้วมาแล้วอืม
มา
อันนี้คือเส้นทางบ้านเฮาพี่น้องเนาะกำลังเดินทางไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอาถึงไหนกัน
อืม อุ้ย ยากแต่นำบ้านเฮาเนาะว่าซั่นเส้นทาง
โอ้ช่วงนั้นเพิ่นก็แปลงแล้วเกี่ยวข้าวแล้วแหละ
ที่เขาแล้วนี่ติ อืม
ข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่ก็นั่นแล้ว เอาแล้วมันก็เนาะ
อืม
เรียบร้อยก็ใกล้แน่บัด
อืมอ่า
อ่า
บีบแต่สิพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะ
มาแล้ว
ไม่ถามว่าบุญเพยนะ
อ่า ไปหน้าทำการทางเดียวกันนี่
ไปนะ ทางเดียวกัน เนาะ
ขี่รถไปให้เรามันทางแห้งเลย
ก็ยังขี้ตมยังว่าคะนิ่งเนี่ยเนาะ
เออ เอออันนี้มันก็เป็นระวังแต่คุมเท่านั้นแหล้ว
แม่คุมมาดีได้แหละเนาะพูดก็ดี
อยู่ที่นั่นนี่สุดท้าย
เศร้าไม่ได้กิน
เออ
ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าเต็มเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ารถเนาะ แบบว่าเครื่องของนะ
คุ้มเลยเนาะรอบนี้เนาะ
แม่คุ้มคุ้มเนาะอ่าเก็บรถอะไรเงี้ย
เรื่องงานในคุ้มไปเลยเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่า ตั้งแต่ชื่อมาเนี่ยยังไม่ได้อัดแต่ชื่อเรื่องอะไร
ยังบ่เต็มมันนี่แปลว่าเครื่องของ
เขายังไม่ได้แก้เครื่องแบบ
เต็มมันนี่ได้ติ
อัดเต็มไปไหนนะ
อืม
แต่ว่ามันมันมาฟิวแล้ววะเนาะมันนักอยู่เนาะ
นักอยู่บ่ปิวแล้ว
นักปลากระป๋องปลากระป๋องที่สี่ก้อนไอ้สี่สี่ปองกู
บ่ปิวแล้ว
เงินไว้กับปิวนะข่อยว่าเนาะ
บ่ปิวบ่ปิว อืมอุ้ยจนโดดดง พี่น้องเอ้ย
ตามันบ่ได้ไปน้ำพี่น้องเนาะเพิ่น
บ่ไปน้ำบ่ไปน้ำ
คาเวียดเพิ่นอยู่ทางพี่นั่นแน่
แม่
มีเครียดหลายอ่าครับให้เพื่อนในชาติเพิ่นก็
เวียกเป็นไร
เอาเพิ่นไปก็สิได้อยู่ได้แบ่งครึ่งกันอยู่ได้พี่น้องเลย
มันมัน <laughs> อย่างแหละมันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะ อ่ะฮอดทางใหญ่แล้วพี่น้องบัดนี้ก็
เอ อโอ้ ย โล่งเลยหนึ่งบัดนี่
สัตว์ดงดงไปเลยติ
โล่งเลยหนึ่ง
เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยป้าด ทางกะเนาะ แค่ในกูบ้านเฮาอยู่ <laughs> บ้านเฮาเพื่อสิออกมาอ่าวิทย์พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะเฉพาะรถจักรเนาะไวไวแน่บ้านเฮาน่ะพี่น้อง
จากอะไรไว้
แต่ว่าอยู่ทางบ้านพุ่นน่ะเป็นจังได๋ทางเข้าบ้านเฮาเป็นหนทางแดงนี่บ่
เป็นนี่นะเป็น
อืม เป็นทางแบบนี้แล้วก็
ทางนี้นะ
โอ้
เฮือน แบบนี้แหละ
เพื่อนเข้มทางแม่นบ่
แม่น
โอ้ยก็ดีแท้เนาะ
อืมเป็นทาง
แคมทางมาชื่อได้บ่
แม่น
แม่น
โอ้มันก็คักแล้วจ้ะ
เนาะเออคักอยู่ใช่ไหมนะ
แล้ว เขาไปทางแดงนั่นก็เฮือนละนั่งเฮือนก็บ่หลายปานใด
โอ
โอ้้
เด้อบ่เสียนเด้อ
แต่ว่าเวลาคันจูมาเข้าไปฮอดปุ๊บนี่มันจะเป็นทางไปที่เห็นบ่
แม่น
แม่น
โอ้
โอ้
โอเคเลยจ้ะ
คักอยู่ซะเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันใกล้ใกล้ในเมือง
ไกล
ยัง
แต่ในเมือง
บ่
ใกล้ในเมือง
แค่ว่าเป็นทางพาที่ซื้อเนาะ
แม่น
แม่น
มันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าไกลในเมืองเนาะ
แม่น
แม่น
เออบ่เป็นหยังก็แต่เฮือนเจ้าอยู่ใกล้แคมทาง
เออ สบายอยู่เนาะ
สบายแล้วเนาะ
เออ
ไกลก็บ่ไกลปานใดทางย่างนี่แบบ
เออ อื ม
อ๋อมันว่ามันก็คะแนนว่ามันก็อยู่ในขอบเขตเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางทางทีมงานเฮานี่ยังบ่มีไผไปลงลงพระพุ่นเลยเนาะ
ช่วงวันที่มันไปกี่นี่มันบ่ได้ฮอดบ่เนาะ
ยังเห็นเลย
ยังบ่
ไปยังบ่ฮอดวะ
คือได้ยินข่าวว่าเซกองอยู่เนาะหรือว่าจังใด
นะ แต่ก่อนมันก็กว้างคือกันเด้เนาะ
แม่น
เออ
บ่สิว่าบ่สิว่า
เบิ่งแย่
เมืองเนาะ
เออมันก็กว้างคือกันแบบคือ
คนละเมืองบาด
แบบแบบคือแข่งสวรรค์เขตเฮานี่แหล้วเออ
อ่า
อ่ามันก็ยัง
เลยเลย
ก็ยังไกลเติบเลยบ่จิต เพิ่นสิไปแข่งสวรรค์เขตนี่กะ
แม่
คนละเมืองเหี่ยวเนาะ
เออ
เป็นจังไดจื้ออยู่บ่ทางเมืองบ้าน
จื่ออยู่
อันอยู่พุ่นน่ะแข่งแข่งใช้ใช้กองมันบ่
เออ ไป แขวงเซกอง
บ่แม่นแข่ง
สวรรณเขตแขวงเซกองแม่นบ่ต่อกันแบบนี้นี่เนาะ
บ่แม่น
บ่
บ่แม่นบ่ได้บ่แม่น
เฮ้ย
บ่แม่นได้สวรรค์เขต
บ่แม่น
อันนั้น
เนาะให้ว่าก็ได้
วิศวรรณเขตแล้วเราก็จะเข้าเขตอันนั้นของแขวงสาละวัน
โอ้ สารวันก่อนเนาะ
ก็ว่าก็ว่าสวรรค์เขตคือเก่าบ่
แม่นน่าจะ
สวรรณเขตแล้วก็สารวัน
วิศวรรณเขตแล้วก็สาละวันจะจะ
สารวันแล้วก็เซกอง บ่
บ่จะฮอดปากเซก่อน
เออ
ฮอดจำปาสัก
แข่งจำปาสักกันน่ะ
แขวง
โอ
เนาะ
จำปาสักก่อน
้
อ่า
ด้วย
สวรรณเขตแล้วก็จำปาสักเออสวรรณเขตสารวัน
สะหวันนะเขตแล้วก็สาละวัน
จำปาสัก
เฮาคือสิมีคือสิมีแข่งสวรรค์เขตอีก
อ๋อนี่นี่นี่ว่าว่านี่ได้นี่ว่าแสน
จุดหมายที่เราไป
อ๋อ
แม่น
บ่วิทย์จากเฮานี่ได้นี่
เราออกจากสะหวันนะเขตเด้
อ่าวิทย์จากสวรรณเขตแล้วก็สารวันแล้วก็อาณาจำปาสัก
ด้วย จำปาสักด้วย
จำปาสักแล้วก็ ยังอีกบัด
เซกองบัด
เซกองเนาะโอ้
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยแต่ข้าวตะกี้ก็เฮียนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาข้างหูเขาเขาข้างซ้ายเขาข้างขวา โอ้ยเนาะ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ่าเดี๋ยวสิรับทางบ่คำแล้วก็เชิงสิเป็นจังใดแบบนั้นก็อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอเบิ่งรอชมเนาะทางทีมงานอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือสิขึ้นไป เซโปนมื้อนี้เนาะ ก็มีแต่ว่า ฝาก เอฟ ซี นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามเบิ่งทางอ้ายเพิ่นพร้อมเนาะอ่าแล้วก็ ทางอันน่ะทีมงานเฮาเฮาพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนั้นเซโปน ทางนี้เซกองพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งชมน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศสิเป็นจังไดแตกต่างกันกับทางเซโปนบ่ เฮาก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อตัวนี้ก็นะเซโปนนี่เฮาก็เคย เคยไปแล้วพี่น้องเนาะเคยไปแล้วแต่ว่าเซโปนนี่ก็ยังบ่เคยไปเซกองยังบ่ทันไปเคยไปเทื่อ นี่ก็ใหญ่ๆอยู่เนาะ นะว่าซั่นอืมเคย รถใหญ่ อ่ารถใหญ
ง่ายๆ
่ เอาพี่น้องเอ้ยอ่าครับทางบ่อคำเพิ่นก่อนเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยป้าตัว จักตอกเฉยทางนั้นเนาะ จักตอกมัดเข่า จังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก่อนเด้อบ่แซ่
โดยโดย
อืม อึบโอ้ยเนาะ อืม เฮาก็เต็มพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้ บ่ธรรมดา เต็มรถอายะเลย นี่เด้พี่น้อง อืม มาสู่เบาคำเพิ่น จักตอกเพิ่นก็ได้จักตอกมัดเข้า ไปบ่ เกี่ยวบ่ไปนะ ให้นอนบ่พาคิดนะ ไปแต่งเครื่องรถ นอนบ่ กูคนขี้ดื้อนอนเฮ้ย
ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าพุ่น
สิตื่นเฮ็ดบ่ชังลูกกระเดียแท้นี่ฮะ
ตื่นมาให้
โอ้ คุณแหละพี่น้องเอ้ย เอาเด้อน้องเด้อเอาสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
อ่าเตรียมเบิดแล้วบ่
เตรียมแล้ว
เตรียมเบิดแล้วให้ถอดรองเลยค่ะ
บ่อยู่
โอ้ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสี ประมาณนี้เด้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เอามาคำเอ้ยสบายดีก่อนเจ้านะ
พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่า ไปไปเด้อน้องเด้อ
ไป
โอเคโอเค
ไปไปป้าคนดื้อก่อนพี่น้องเอ้ยคนขี้ดื้อ
ไปปะคนขี้ดื้อก่อนเนาะ อ่ะไปเอาเองก็ได้ ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าคลิปนี้ก็ได้พากันมาสู่ทางทีมงาน และก็สิได้มุ่งหน้าเดินทางต่อเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะ <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี พี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเด้อเนาะ
เนาะ
โดย